วันนี้พวกเรามาพักกันที่โรงแรม Centre Point Prime Pattaya กันค่ะ วันนี้ที่เราไปมีฝนตกลงมาเลยได้นั่งรถกอล์ฟของโรงแรมมานะคะ เข้ามาในล็อบบี้โรงแรมก็จะมีพี่ปลากระเบนมายืนรอต้อนรับพวกเราค่ะ ในตู้ก็จะมีตุ๊กตามากมายเลยนะคะ ระหว่างทางเข้าไปเช็คอินนะคะ ขวามือก็จะมีมุมบริการเครื่องดื่มสำหรับผู้เข้าพักทุกท่านนะคะ ภายในบริเวณล็อบบี้จะมีบริการคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต โต๊ะชาร์จโทรศัพท์มือถือ ตู้กดสินค้าอัตโนมัติก็จะมีบริการไว้ที่บริเวณล็อบบี้นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราจองมาในห้องประเภท deluxe เตียงคู่ค่ะ เปิดเข้ามาเราก็จะพบโซฟาแล้วก็เตียงแฝดของเรานะคะ feel คล้ายๆคอนโดค่ะ มีทุกอย่างพร้อมในห้องเลย มีทีวีนะคะ มีแอร์ มีที่วางทีวี ตรงปลายเตียงจะมีตู้เสื้อผ้านะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมโต๊ะกินข้าวค่ะ มีระเบียงค่ะ มีตู้เย็น มีมินิบาร์นะคะ จริงๆจะมีน้ำอีกสี่ขวดนะคะ แม่บ้านลืมเตรียมไว้ให้ค่ะ ขึ้นไปก็จะเป็น เอ่อ ตู้เก็บจานชาม แล้วก็กระติกน้ำแข็งนะคะ ส่วนช้อนเนี่ยค่ะจะอยู่ในเก๊ะข้างล่างซิงค์ค่ะ มีกระจกเต็มตัวหนึ่งบาน เข้ามาโซนห้องน้ำค่ะ ก็จะเป็นตู้อาบน้ำนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ภายในห้องน้ำก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างกระทัดรัดนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมอ่างล้างหน้าแล้วก็ชักโครกเป็นแบบอัตโนมัติค่ะ มีครีมอาบน้ำ ยาสระผม ยาสีฟัน แปรงสีฟันเตรียมไว้ให้ ข้างหลังนี้จะเป็นผ้าเช็ดตัวกับผ้าเช็ดผมค่ะ วิวจากชั้น ยี่สิบห้า ของเรานะคะ มองออกไปนอกระเบียงก็จะเห็นวิวพัทยาประมาณนี้ค่ะ ตู้เสื้อผ้าปลายเตียงของเรานะคะ เปิดเข้าไปเราก็จะพบกับไม้แขวนเสื้อค่ะ หมอนหนุนหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ไฟฉาย ไดร์เป่าผมและก็ตู้เซฟค่ะ เรามากันที่ชั้นสามนะคะ จะมีคิดขับค่ะ สระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ห้องฟิตเนสค่ะ ตรงนี้จะเป็นตู้กดอัตโนมัตินะคะ สระว่ายน้ำใน
นี่มีสไลเดอร์ด้วยเห็นไหมคะ
โซนโรงแรมนะคะ ตัวนี้เข้ามาจะมี
มีที่อาบน้ำให้ด้วย
ที่อาบน้ำให้นะคะ จะมีแอร์ฮอกกี้ค่ะ มีโต๊ะบอลมือหมุน ให้มาแข่งกันด้วยค่ะ หน้าตาของคนชนะก็จะประมาณนี้ค่ะ เรามาที่โซนฟิตเนสกันบ้างค่ะ เข้ามาก็จะมีอุปกรณ์ฟิตเนสมากมายเลยนะคะ ทั้งลู่วิ่งและดัมเบลค่ะ มีโต๊ะสนุกเกอร์ด้วยค่ะ
โอ้ยสไลเดอร์ก็มี
โซนนี้เป็นส่วนของ Kids Club ค่ะ เข้ามาก็จะมีสไลเดอร์ค่ะ มีตัวต่อบล็อก มีการ์ตูนให้เด็กๆได้ดูกันด้วยค่ะ มีกล่องสมองกลนะคะ ให้ได้ฝึกสมองกัน น้องเชียร์ชอบมากๆเลยค่ะ
ไหนอยู่ตรงไหนเนาะ ขึ้นบันไดค่ะ อ่า เย้ บ๊ายบาย
ในส่วนของสนามเด็กเล่นกลางแจ้งนะคะ ก็จะมีหน้าผาจำลองเล็กๆให้เด็กๆได้ลองปีนขึ้นไป มีสไลเดอร์ค่ะ เป็นรูปเรือนะคะ
หนึ่ง
แล้วก็จะมี
สองไป
รถซิ่งค่ะ ให้เด็กๆได้ประลองความเร็วกันค่ะ
โอ้ยสูสีคู่ขี้นะครับ โอ้ใครจะใช่เอาเอาเชียร์ยังไม่ถึง <laughs> ลงตรงตรงลงตรงตรง <laughs> ปีนเชือกขึ้นมานะคะ โอ้ยป้าป้าอ่อนให้ปะเนี่ย ป้าอ่อนให้
วิวพัทยาตอนเช้าจากชั้น ยี่สิบห้า โรงแรม Centre Point Prime พัทยาค่ะ เราไปทานข้าวที่ชั้นหนึ่งกันค่ะ ช่วงที่เราไปพักเป็นเทศกาลกินเจค่ะ ทางโรงแรมก็จะจัดอาหารเจไว้บริการด้วยค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนเบเกอรี่ค่ะ สลัด ผลไม้ โยเกิร์ตค่ะ มีแพนเค้กทำสดด้วยนะคะ น้ำเต้าหู้ ปาท่องโก๋ สังขยา มีเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติค่ะ มีน้ำผลไม้เป็นน้ำฝรั่ง น้ำส้ม มีซีเรียล นมสด ตรงนี้จะเป็นผัดไทยค่ะ แล้วก็จะเป็นซุปมิโซะสาหร่ายค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอาหารผัดผักนะคะ มีไส้กรอก ไข่ดาว ไข่ต้ม ไข่ลวก มีซาลาเปาค่ะ จัดว่ามีอาหารเช้าที่หลากหลาย และรสชาติโดยรวมถือว่าดีเลยค่ะ แนะนำเพื่อนๆนะคะ มาพักผ่อนกันได้ที่โรงแรม Centre Point Prime พัทยาค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ